Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับผมมิสเตอร์จอห์นมิสเตอร์จอห์นอะไรกันล่ะ วันนี้ฮะเราจะมาพากันทัวร์ทะเลทรายต่อหลังจากคลิปที่แล้วที่เราพากันไปดูที่อะไรนะเซนทอร์แล้วก็ชนเผ่าบาซิมไปแล้วนะ วันนี้เราก็จะพามาที่นี่กันต่อเลย นี่นากาทะเลทรายนะฮะ จริงๆอ่ะวันนี้กะว่าอยากจะลองมาไอตัวคาตีเนี่ยคาดีเนี่ยตอนแรกกะจะมาที่นี่แหละ แต่พอลองไป test ดูแล้วมันรู้สึกว่าคนแม่งเยอะซะเหลือเกินพอดีมันมีคนเขาฟาร์มเยอะเขาฟาร์มหายากันอยู่บางช่วงเนี้ยก็เลยไว้วันหลังค่อยไปแล้วกันขี้เกียจไปนั่งต่อ loop นาน ก็เลยมาตรงนากาแล้วกัน น่าจะพอคุยกันได้อยู่ นากาไม่น่ามีคนก็สรุปแล้วว่าไม่มีคนจริงๆด้วย แล้วก็นากาเนี่ยเราเคยทำไปแล้วสมัยก่อนที่มันปรับ ซึ่งราคาเงินตอนนั้นมันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะฮะเพราะงั้นนะวันนี้เราก็จะมาลอง test ฟาร์มกันใหม่นะแบบ1ชั่วโมงเต็มนะฮะ เพื่อดูว่ามันจะได้เงินมากกว่าเดิมขนาดไหน จริงๆนะทะเลทรายที่ปรับใหม่มาหมดเนี่ยมันก็ได้เงินเยอะหมดแหละ แต่แค่ว่ามาดูว่ามันจะคุ้มค่าตอนชั่วโมงไหมโอเคเนาะ เพราะงั้นตามสูตรนะเราก็จะทำการฟาร์มโดยการกด drop ฟ้าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเงื่อนไขหลักของทะเลทรายที่ปรับใหม่คือกูย้ำทุกคลิปไปแล้วกัน monster 1ตัว drop ขยะ1ชิ้น drop ฟ้าเท่ากับ1ชิ้น drop ทองเท่ากับ2ชิ้น drop ฟ้าอากิส3 drop ทองอากิส3ประมาณนี้ อันนี้คือหลักๆของขยะที่
Okay.
drop ต่อ1ตัว เพราะงั้นเราก็จะกดเป็น drop ฟ้าเพื่อจะได้คำนวณได้ง่าย และก็อย่างที่2มันจะได้ไม่เต็มกระเป๋า น้ำหนักมันจะได้ไม่ล้นกระเป๋า เพราะว่าน้ำหนักตัวละครเรามี700แน่นอน ถ้าเรากด drop ทองหรือ drop ฟ้าอากิสนะแม่งล้นขี้เกียจมานั่งจัดหน้า โอเคเนาะ มาไม่เสียเวลาแล้วพูดเยอะไปเจ็บคอลุยดีกว่า ไปดูกันนะฮะว่าการฟาร์มที่นี่มันจะรวยกันแค่ไหนไปเริ่ม
2,000 years later.
เอาล่ะเราทำการฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะ1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดของแป๊บนึงแล้วกันนะเพื่อความสะดวกในการคำนวณเงิน
Okay.
โอเคแล้วนี่คือสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดนะฮะก็จะมีขยะของ monster นะฮะ5,211 ผมกะว่าจะได้ประมาณสัก 5,500 ถึง 6,000 เนาะแต่ว่าเราทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรถือว่าขนาดนี้ก็ดีถมเทไปแล้วนะฮะแล้วก็มีดิสโก้3 1ใบนะครับซึ่งทำไมมันได้น้อยจังวะที่อื่นออกดีกว่านี้อีก ที่นี่แม่งออกอะไรเนี่ยแล้วก็คาฟ้า14ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ base ของทะเลทรายแล้วกันนะ แล้วก็มีหินตีบวกอาวุธแล้วก็เกราะที่ได้เยอะอยู่แต่เราไม่นับเงินหรอกงั้นโอเคงั้นเราข้ามไปเลยเรามานับกันแค่นี้ดีกว่า แล้วก็ต้นคลิปผมลืมบอกไปว่าฟาร์มที่นี่ได้อะไรบ้างงั้นเราก็มาบอกท้ายคลิปไปแล้วกัน หลักๆของที่นี่เนี่ย ได้อะไรมั่งวะนี่หลักๆของที่นี่เนี่ยที่จะได้เป็นของ rare จะเป็นสร้อยเซรั่บนะฮะที่ราคามันต่ำเหลือเกินแต่ก่อนมันยังแพงกว่านี้อีกเดี๋ยวนี้เหลือ 9M แล้วก็มีเกาะมือที่ออกเยอะเหมือนกันแต่มันก็ถูกอ่ะมันแค่ 65,000 หลักๆเงินของที่เนี่ยมันจะออกจากดิสโก้อย่างเดียวเลยแล้วก็คาพาร์ทซึ่งมันก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกเทียบกับไอเซนทอร์แล้วก็บาซิมของเมื่อวันก่อนนู้นไม่ติดเลย แต่ว่าที่นี่ข้อดีของมันคือขยะเยอะมากเพราะว่ามันอยู่ติดกันแล้วก็ปริมาณเยอะด้วยเพราะงั้นเรามาคำนวณเงินกันดีกว่าเพื่อความชัวร์ของเราไม่เท่าไหร่กันเอ็มนี้โอเคนะเราคำนวณเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับที่นี่นะสำหรับใบฟ้านะขยะได้มาทั้งหมด 5,211 ชิ้นนะฮะก็จะเป็นเงิน 66M ดิสโก้1ใบนะ2ล้าน3คิดในราคา2ล้าน7นะอันนี้แล้วก็หักภาษีเรียบร้อยแล้วก็คาพาร์14ก้อนคิดราคา2ล้าน8หักภาษีเรียบร้อย 33M ได้เงินทั้งสิ้นนะฮะ 101M นะครับก็เอาง่ายๆนะค่าเฉลี่ยของทะเลทรายส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 100M หมดทุกที่แหละโดยประมาณแต่ว่าหลักๆเราไม่ได้มาฟาร์มใบฟ้าไงส่วนใหญ่แล้วในทะเลทรายเราควรจะฟาร์มใบทองไง ใบทองไม่ก็ใบฟ้าอากิตเพราะงั้นเรามาคิดในราคานี้กันต่อ คิดง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะถ้าเป็นใบทองก็จะคือค่าขยะคูณ2ถ้าเราฟาร์มใบทองก็จะได้ 10,000 ชิ้นเนาะเราก็คูณเงินไปเลยถ้าเป็นใบทองก็จะได้เป็น 132M
Oh, wow.
พอมาถึงขั้นนี้นะฮะใบฟ้าอากิต สูตรเดิมครับผมเอาค่าขยะคูณด้วย3นี่เกือบ 200M นี่แค่ค่าขยะเนี่ยสำหรับใบฟ้าอากิตสุดยอดไปเลยครับผมอันนี้ยังไม่รวมของ rare นะถ้ารวมของ rare ด้วยก็ประมาณอันนี้ก็170ส่วนนี้ก็200กว่า M ถ้าถามว่าที่นี่ดีไหมก็อาจจะตอบได้เลยว่าอาจจะไม่ค่อยดีมากนะเพราะว่าที่เนี่ยมันกินอากิตตัวละ5แต้ม1ตัวนะมันจะเสียอากิตทั้งหมด5แต้มเนาะแล้วก็ใน1ชั่วโมงเนี่ยเราต้องฟาร์มประมาณกี่ตัว1ชั่วโมงเนี่ยเราเสียไปทั้งหมด 5,211 ตัวเนาะแล้วก็เอาไปคูณ5คูณได้5ใน1ชั่วโมงเนี่ยที่เนี่ยมันจะเสียอากิตทั้งหมด 26,000 แต้มเลยนะมันแดกเยอะมากๆถ้าเทียบกับพวกเก่าอย่างอะไรนะอย่างบาซิมแล้วก็ของเซนทอร์นะเซนทอร์มันเสียแค่ 11,000 บาซิมก็ 11,000 แต่ที่เนี่ยมันจะกินเยอะกว่าชาวบ้านเขา ก็คือ1ชั่วโมงมันกินต้อง 26,000 เลยนะเพราะงั้นก็อาจจะต้องคิดดีๆหน่อยถ้าจะมาฟาร์มที่นี่
Okay.
อาจจะต้องแบบสมมุติถ้ากรณีเดียวที่จะฟาร์มที่นี่ผมแนะนำว่ากรณีเดียวเลยคือไม่มีที่ฟาร์มแล้วมาฟาร์มที่นี่ก็ได้อยู่มาเผาอากิตเล่น แต่ถ้าแนะนำก็นั่นแหละอย่ามาเลยดีกว่าเป็นกินอากิตเกินไปถ้าจะมาก็นั่นแหละไปฟาร์มบาซิมไม่ก็อะไรอีกที่หนึ่งเซนทอร์ดีกว่าได้เงินพอกันโดยที่อากิตเนี่ยเสียน้อยกว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มาถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ถ้าโชคดีมีชัย
โลกใจก็ต้องมีวัว
อันน่ะแล้วก็เอาฝากไว้กันนะสำหรับเพจของเรานะถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากถามอะไรก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะฮะสักวันหนึ่งเราคงจะได้ stream กันนะฮะตอนนี้เราก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนไปแล้วโชคดีเจอกันจุบุจุบุคุคิคุคิ